สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ภายใต้การบริหารจัดการโดย อาจารย์ณัฐนัยโล่สุวรรณ ประธานผู้ก่อตั้ง อาจารย์ณดาโพเอม ประธานสถาบัน และคณะทีมผู้บริหารวิทยากร พร้อมในการให้บริการ ผ่านการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ โคชชิ่งกลุ่ม รายบุคคล ให้คำปรึกษา เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาศักยภาพให้แก่บุคลากรในทุกองค์กรทั่วผืนแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็น แนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำเพื่อผลลัพธ์ที่เป็นเลิศ การพูดในที่สาธารณะแบบครบวงจร Mindset ในการประกอบวิชาชีพ ศิลปะการสื่อสารเพื่อเพิ่มประสิทธิผลในการปฏิบัติงาน การพัฒนาบุคลิกภาพ เคล็ดลับการสื่อสารแบบมืออาชีพ คิดอย่างไรให้เห็นโอกาส พูดอย่างไรให้ได้งาน ทำอย่างไรให้ได้เงิน เทคนิคการขายการขยายงานแบบมืออาชีพ ให้บริการ แคมป์ ค่าย เพื่อการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร ออนไลน์วัยเกษียณ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ การวางระบบเพื่อประกอบธุรกิจแบบครบวงจรด้วย WLDC System หลักการบริหารงานของบุคคล การโปรแกรมสมองหลักจิตวิทยาขั้นสูง กระบวนการหลักการทำอย่างไรให้อายุยืน วิธีการบริหารจิตใจภายใต้ความกดดันในทุกสถานการณ์ และวิธีการเสริมสร้างทั้งวิชาชีพ และการดูแลตนเองทางด้านของสุขภาพและความงาม เราพร้อมให้บริการทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยหลักการที่ว่า WLDC สร้างสรรค์สิ่งดีสู่สังคม และใครเจอเราเขาโชคดี พบกันทั่วผืนแผ่นดินไทยเร็วๆนี้